ต้องสารภาพตรงๆเลยนะคะว่าเคยลองกินนัตโตะหรือถั่วเน่าญี่ปุ่นครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับ
ตอนไปเที่ยว
ครับ
แล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ไม่ไหวจริง ๆ ค่ะ ทั้งกลิ่นทั้งสัมผัสที่มันเป็นเมือกๆลื่นๆ มัน
ท้าทายพอสมควรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็น่าแปลกนะคะ ที่อาหารหน้าตาแบบนี้เนี่ยกลับมีเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ข้างใน มันมีเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า nattokinase
อืม ครับ
วันนี้เราเลยจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันค่ะ เรามีข้อมูลเป็นบทความทางการแพทย์ที่ไปสรุปงานวิจัยขนาดใหญ่ชิ้นหนึ่ง ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ย ถ้าดูเผินๆเหมือนเจอของวิเศษเลยนะคะ
ครับผม
คือมันชี้ว่า nattokinase อาจจะช่วยลดไขมันในเลือด แล้วก็ทำให้หลอดเลือดที่เริ่มแข็งเนี่ยกลับมาดีขึ้นได้ในคนเป็นพันๆคนเลย
ฟังดูน่าสนใจมากเลยครับ
คำถามสำคัญของวันนี้เลยก็คือ ถ้าผลมันดูดีขนาดนี้ทำไมแพทย์ทั่วโลกถึงยังไม่แนะนำให้เรากินกันเป็นเรื่องเป็นราวคำตอบมันซ่อนอยู่ในรายละเอียดของงานวิจัยค่ะ และนี่คือภารกิจของเราในวันนี้ คือการเจาะลึกเบื้องหลังงานวิจัยชิ้นนี้ เพื่อทำความเข้าใจความต่างระหว่างความหวัง กับข้อพิสูจน์ในโลกวิทยาศาสตร์
ครับ
เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า เพื่อให้เข้าใจตรงกันขอเริ่มจากจุดที่ง่ายที่สุดก่อนนะคะ เอนไซม์ที่ว่านี้ nattokinase มันคืออะไร แล้วมันเข้าไปทำอะไรในร่างกายเรากันเนี่ยคะ
มันก็คือเอนไซม์ที่สกัดออกมาจากนัตโตะมันแหละครับ เป็นผลผลิตจากกระบวนการหมักถั่วเหลืองด้วยแบคทีเรียชนิดดี
ค่ะ
ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ nattokinase เนี่ยมีความสามารถพิเศษที่โดดเด่นมากอยู่อย่างหนึ่ง
คืออะไรเหรอคะ
คือมันเก่งเรื่องการจัดการกับโปรตีนที่ชื่อว่าไฟบริน ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของลิ่มเลือด
อ๋อ ไฟบรินที่ทำให้เลือดแข็งตัว
ใช่ครับ ลองนึกภาพมันเหมือนทีมรื้อถอนขนาดจิ๋วที่คอยเข้าไปสลายโครงสร้างของลิ่มเลือดที่เกาะกันเป็นก้อนๆ ไม่ให้มันไปอุดตันตามหลอดเลือดของเราครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือหน้าที่หลักของมันเหมือนเป็นคนคอยทำความสะอาด ไม่ให้มีอะไรมาอุดตันท่อในร่างกายเราแบบนั้นใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
ซึ่งพอพูดถึงลิ่มเลือด สมองก็วิ่งไปหาเรื่องหัวใจวายกับเส้นเลือดในสมองแตกทันทีเลย นี่คือความเชื่อมโยงที่นักวิจัยพยายามจะพิสูจน์ในงานวิจัยชิ้นใหญ่ที่ว่านี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือสมมุติฐานหลักเลย เพราะภาวะไขมันในเลือดสูง กับหลอดเลือดแข็งตัว มันเป็นเหมือนการปูทางไปสู่การเกิดลิ่มเลือดอุดตันง่ายขึ้น
ค่ะ
พอหลอดเลือดเราไม่ยืดหยุ่น มีคราบไขมันไปเกาะ มันก็เหมือนถนนขรุขระที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุง่ายขึ้น
อืมหือการหาสารที่อาจจะเข้าไปช่วยจัดการที่ต้นตออย่างการสลายลิ่มเลือดได้ จึงเป็นเป้าหมายที่สำคัญมากในทางการแพทย์ครับ และนั่นก็นำเรามาสู่ตัวเอกของเรื่องในวันนี้ งานวิจัยในคนจริง ๆ ที่ให้ผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้นมาก อยากให้เล่าภาพรวมของงานวิจัยชิ้นนี้ให้ฟังหน่อยค่ะว่า มันใหญ่และน่าสนใจขนาดไหน
ครับ งานวิจัยนี้ทำในประเทศจีนนะครับ มีกลุ่มตัวอย่างเยอะมากถึง 1,062 คน
1,000 กว่าคน
ใช่ครับ และที่สำคัญคือทุกคนที่เข้ามาในโครงการนี้ เป็นคนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง และมีภาวะหลอดเลือดแดงแข็งอยู่แล้ว ไม่ใช่คนสุขภาพดีทั่วไปนะครับ
อ๋อ คือเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
แล้วเขาทำงานยังไงคะ
วิธีการก็ตรงไปตรงมามากครับ คือให้ทุกคนทานอาหารเสริมเอนไซม์ nattokinase ทุกวัน
ทุกวันเลย
ทุกวันต่อเนื่องกันเป็นเวลา 12 เดือนเต็มๆครับ
1 ปีเต็ม โอ้โห นั่นเป็นการทดลองที่ยาวนานมากเลยนะคะ แสดงว่าเขาอยากเห็นผลในระยะยาวจริงๆ
ใช่เลยครับ
แล้วผลลัพธ์ล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง ตอนที่อ่านเจอครั้งแรกนี่คือ ทึ่งไปเลยนะ
ผลลัพธ์คือส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลยครับ บทความสรุปว่าหลังจากผ่านไป 1 ปี พอมาวัดค่าต่างๆ อีกครั้ง
ค่ะ
พบว่าค่าไขมันในเลือดชนิดที่ไม่ดี หรือ LDL กับไตรกลีเซอไรด์ลดลงอย่างชัดเจน ในขณะที่ไขมันดีหรือ HDL กลับเพิ่มขึ้น
โอ้โห
ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ค่าที่บ่งชี้ถึงความหนาและความแข็งของผนังหลอดเลือดก็ลดลงด้วยครับ
เดี๋ยวนะคะ หลอดเลือดที่แข็งไปแล้วกลับมายืดหยุ่นขึ้นได้ นี่มันผลลัพธ์ที่เปลี่ยนเกมได้เลยนะ ถ้ามันเป็นจริง
ใช่ครับ พูดง่ายๆก็คือ หลอดเลือดของผู้เข้าร่วมการทดลองโดยเฉลี่ยแล้วมีความยืดหยุ่นมากขึ้น สุขภาพดีขึ้น
ฟังดูเหมือนยาวิเศษเลยนะคะ
ถ้าดูแค่ผลลัพธ์ตรงนี้มันน่าทึ่งมากครับ และคำสำคัญที่เขาใช้คือ มีนัยยะสำคัญทางสถิติ
อืม
ซึ่งแปลเป็นภาษาคนก็คือ การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนี้ มันไม่น่าจะใช้เรื่องบังเอิญหรือโชคช่วย แต่มีความเป็นไปได้สูงมากที่มันจะเกิดจากผลของเอนไซม์ nattokinase จริง ๆ
นี่คือด้านของความหวังที่เราพูดถึงตอนต้นชัดๆเลย ผลลัพธ์ในคนเป็นพัน ในระยะเวลาเป็นปี ออกมาสวยงามมาก
ถูกต้องครับ แต่นักวิจัยที่ดีจะไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น พวกเขารู้ว่าชีวิตคนเรามันซับซ้อน เลยเก็บข้อมูลปัจจัยอื่นๆควบคู่ไปด้วยเยอะมาก
ปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ไม่ว่าจะเป็นเพศ อายุ ดัชนีมวลกายหรือ BMI ประวัติการสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ หรือแม้กระทั่งว่าใครทานยาแอสไพรินอยู่บ้าง หรือใครทานวิตามิน K2 เสริม
ทำไมต้องเก็บข้อมูลพวกนั้นด้วยล่ะคะ มันไม่ทำให้การวิเคราะห์ยุ่งยากขึ้นเหรอ
มันจำเป็นมากครับ ลองคิดดูว่าถ้ามีคนในกลุ่มนี้สัก100คนตัดสินใจเลิกบุหรี่พร้อม ๆ กันระหว่างการทดลอง
อ๋อ
การที่สุขภาพหลอดเลือดเขาดีขึ้น อาจจะมาจากเลิกบุหรี่ก็ได้ ไม่ใช่จาก nattokinase อย่างเดียว
เข้าใจแล้วค่ะ
การเก็บข้อมูลพวกนี้เอาไว้ทำให้นักวิจัยพยายามจะกลั่นกรองให้ได้ว่า อะไรคือผลของเอนไซม์จริง ๆ และอะไรคือผลจากปัจจัยอื่น ๆ ซึ่งเป็นความท้าทายสุด ๆ ในการวิจัยกับมนุษย์ที่ใช้ชีวิตจริง ๆ แบบนี้ครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้ภาพของความหวังมันชัดเจนมาก แต่ก็ได้เวลาเข้าสู่ช่วงสำคัญของเรื่องแล้ว นั่นก็คือด้านของข้อพิสูจน์
ครับ
รับผลตามทดลองกันบีทางหมานมีนี่ทำไมมันถึงยังมีคำถามอยู่ ในบทความก็ยอมรับตรงๆว่างานวิจัยชิ้นนี้มีข้อจำกัดสำคัญอยู่ อยากให้เจาะลึกตรงนี้กันดีกว่าค่ะว่าทำไมเราถึงยังฟันธงไม่ได้
ประเด็นนี้สำคัญที่สุดเลยครับ และมันคือหัวใจของการคิดเชิงวิทยาศาสตร์เลย คือการตั้งคำถามกับผลลัพธ์ที่ดูดีเกินจริง
ค่ะ
ข้อจำกัดที่ใหญ่ที่สุดของงานวิจัยชิ้นนี้คือ มันไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่า randomized controlled trial หรือ RCT
RCT
ใช่ครับ ซึ่งถือเป็นมาตรฐานทองคำหรือ gold standard ของการวิจัยทางคลินิกเลยครับ
โอเคค่ะคำว่า randomized control trial นี้ได้ยินบ่อยในข่าววิทยาศาสตร์ แต่ถ้าให้อธิบายง่ายๆ มันคืออะไรคะ แล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น
มันคือการออกแบบการทดลองเพื่อกำจัดอคติให้ได้มากที่สุดครับ เรามาแยกดูทีละคำนะ
ได้เลยค่ะ
controlled หรือมีการควบคุม หมายความว่าเราต้องมีกลุ่มเปรียบเทียบ หรือที่เรียกว่ากลุ่มยาหลอก
กลุ่มยาหลอกหรือ placebo
ใช่ครับ คือกลุ่มที่ได้กินเม็ดยาที่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ แต่ข้างในไม่มีตัวยาอะไรเลย
อ๋อ เพื่อที่จะได้เทียบกันชัดๆ ว่าผลที่เกิดขึ้นมันมาจากตัวยาจริง ๆ ไม่ใช่เพราะคิดไปเอง
ถูกต้องครับ และนั่นนำมาสู่คำว่า randomized หรือการสุ่ม
ค่ะ
ซึ่งหมายถึงการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ หรือการจับฉลากแบบสุ่มจริง ๆ เพื่อตัดสินว่าใครจะได้ยาจริง ใครจะได้ยาหลอก เพื่อไม่ให้มีอคติในการเลือกคนเข้ากลุ่ม
อืม
และส่วนที่สำคัญที่สุดคือ blinding หรือการปิดบังข้อมูล ซึ่งในงานวิจัยที่ดีที่สุดจะเป็นแบบ double blind
Double blind
คือทั้งคนไข้และหมอที่ให้ยา ต่างก็ไม่มีใครรู้เลยว่ายาที่ให้เป็นยาจริง หรือยาหลอก จนกว่าการทดลองจะจบแล้วมาเปิดข้อมูลดูพร้อมกัน
โห รัดกุมมาก ๆ เลยนะคะ แล้วงานวิจัย nattokinase ชิ้นนี้ไม่มีกระบวนการพวกนี้เลยเหรอคะ
ไม่มีเลยครับ งานวิจัยนี้ไม่มีกลุ่มควบคุมที่ได้ยาหลอก ทุกคนใน 1,000 กว่าคนนั้นได้กิน nattokinase ทั้งหมด
อ้าว
และทุกคนก็รู้ตัวด้วยว่าตัวเองกำลังกินอะไรอยู่ครับ
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วมันเห็นภาพเลยนะ มันเหมือนเปิดประตูบานใหญ่ให้สิ่งที่เรียกว่า placebo effect หรืออิทธิพลของความคาดหวังเข้ามาเลยใช่ไหมคะ
ถูกเผงเลยครับ มันคือญาติสนิทของ placebo effect เลย ถ้าคุณเชื่อว่าคุณกำลังกินอาหารเสริมที่ดีต่อหัวใจมากๆ คุณอาจจะเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมโดยไม่รู้ตัวก็ได้
อาจจะรู้สึกว่า เออ ไหน ๆ ก็กินของดีแล้ว เดินขึ้นบันไดแทนลิฟต์ดีกว่า
ใช่เลยครับ
หรือวันนี้เลือกกินสลัดแทนขาหมูดีกว่าอะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นของสุขภาพหลอดเลือด ก็อาจจะมาจากพฤติกรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เปลี่ยนไปเหล่านี้ก็ได้ ไม่ใช่จากเอนไซม์โดยตรง
เท่ากับว่าเราแยกไม่ออกเลยว่า ผลลัพธ์ที่เห็นมันมาจากพลังของเอนไซม์หรือพลังของใจที่เชื่อว่าตัวเองกำลังสุขภาพดีขึ้นกันแน่ นี่คือข้อจำกัดที่ใหญ่มากจริง
ใช่ครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม RCT ถึงเป็นมาตรฐานทองคำเพราะมันออกแบบมาเพื่ออุดช่องโหว่ทางจิตวิทยานี้โดยเฉพาะ
ๆ อืม
เมื่อไม่มี RCT ผลของงานวิจัยนี้จึงมีสถานะเป็นแค่ข้อมูลที่น่าสนใจ แต่ยังไม่ใช่ข้อพิสูจน์ที่หนักแน่นครับ
แล้วมีข้อจำกัดอื่นอีกไหมคะ
มีอีกข้อที่สำคัญไม่แพ้กันครับ คือเรายังไม่รู้กลไกการทำงานที่ชัดเจนของมันในเรื่องนี้เลย
กลไก
คือเราเห็นผลลัพธ์ว่าไขมันลดลง หลอดเลือดยืดหยุ่นขึ้น แต่เราไม่รู้ว่ามันทำได้อย่างไร
อ๋อ
เอนไซม์ nattokinase เข้าไปทำปฏิกิริยาอะไรในระดับเซลล์ถึงทำให้ค่าเหล่านี้ดีขึ้นได้ เรายังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนครับ
มันเหมือนกับเราเจอกุญแจดอกหนึ่งที่ไขประตูที่ล็อกอยู่ได้ แต่เราไม่รู้เลยว่ากุญแจดอกนี้ทำจากอะไร หรือทำไมร่องของมันถึงพอดีกับแม่กุญแจได้
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากครับ ในทางวิทยาศาสตร์การค้นพบแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะ
เหรอคะ
ครับ คือเราเจอว่าอะไรบางอย่างมันได้ผล ก่อนที่เราจะเข้าใจว่ามันได้ผลได้อย่างไร งานวิจัยชิ้นนี้เลยเปรียบเสมือนการปักธงเอาไว้บนแผนที่ว่า ตรงนี้มีสมบัติฝังอยู่แน่ ๆ แต่เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไร และจะขุดขึ้นมาอย่างไง
อืม
ซึ่งมันจะเป็นตัวกระตุ้นให้นักวิทยาศาสตร์กลุ่มอื่น ๆ เริ่มออกแบบการทดลองที่เป็น RCT ที่รัดกุมกว่าเดิม เพื่อมายืนยันผล และขุดลึกลงไปหากลไกการทำงานที่แท้จริง
ชัดเจนมากเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปสิ่งที่เราได้จากการเจาะลึกในวันนี้ ได้ว่าเอนไซม์ nattokinase จากถั่วหมักญี่ปุ่น มันโชว์ความหวังที่น่าตื่นเต้นมากๆ ผ่านการศึกษาในคนนับพัน เป็นเวลา 1 ปี ว่ามันอาจจะช่วยฟื้นฟูสุขภาพหลอดเลือดและลดไขมันได้จริง
ถูกต้องครับ นั่นคือฝั่งของความหวังที่สดใส แต่ในฝั่งของข้อพิสูจน์ที่หนักแน่น เราก็ต้องสรุปควบคู่กันไปว่า
ค่ะ
ด้วยข้อจำกัดของการออกแบบงานวิจัย ที่มันไม่ใช่ randomized control trial และยังไม่มีใครอธิบายกลไกการทำงานที่แน่ชัดได้ทำให้เรายังไม่สามารถฟันธงได้100%มันจึงเป็นเหมือนบทนำที่น่าตื่นเต้นของหนังสือเล่มใหญ่ ที่รอให้นักวิทยาศาสตร์มาช่วยกันเขียนบทต่อไปให้สมบูรณ์ครับ
เป็นการเดินทางที่น่าสนใจมากเลยนะคะ จากอาหารหน้าตาแปลกๆ มาสู่ความหวังทางการแพทย์ และสุดท้ายก็มาจบที่ความสำคัญของการออกแบบงานวิจัยที่รัดกุม ก่อนจะจากกันไปมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้ขบคิดกันต่อนะคะ
ครับผม
ในงานวิจัยนี้เขาพยายามเก็บข้อมูลปัจจัยอื่น ๆ ของผู้เข้าร่วมไว้เยอะมาก ทั้งเรื่องการสูบบุหรี่ การดื่ม หรือแม้กระทั่งการเสริมวิตามิน K2 มันทำให้ฉันอดคิดไม่ได้ว่า
ครับ
บางทีประสิทธิภาพของสารสกัดตัวหนึ่งมันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวมันเองเพียวๆ 100%ก็ได้ แต่มันอาจจะทำงานได้ดีที่สุดเมื่ออยู่ร่วมกับปัจจัยแวดล้อมและพฤติกรรมอื่น ๆ ที่ดีด้วยหรือเปล่าคะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับ
บางที nattokinase อาจจะทำงานได้ดีขึ้น 5 เท่า ในคนที่ไม่สูบบุหรี่ หรือในคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ เรามักจะตามหาสิ่งที่เป็นยาวิเศษแค่เม็ดเดียว แต่บางทีคำตอบที่แท้จริง มันอาจจะไม่ได้อยู่ในเม็ดยาเม็ดนั้นเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ในวิถีชีวิตทั้งหมดที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นคนคนนั้นก็ได้